ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ ประเทศกัมพูชาโดนคำสาปค่ะ และทำไมประเทศกัมพูชาถึงได้ชื่อว่าดินแดนต้องคำสาป มักจะเห็นหลายๆคนค่ะ บอกว่าประเทศกัมพูชาเป็นดินแดนต้องคำสาป ก็ต้องมีการแย่งชิงอำนาจกัน หรือโดนรุกรานจากต่างชาติ เลยสงสัยค่ะว่าทำไมกัมพูชาถึงได้ขึ้นชื่อว่าดินแดนต้องคำสาปนั่นเอง ซึ่งเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่ต้องใช้วิจารณญาณนะคะ เพราะเป็นเรื่องเล่าที่คนเล่าสืบต่อกันมาค่ะ เพราะนับตั้งแต่สิ้นยุคของเมืองพระนคร อาณาจักรที่ครองดินแดนกัมพูชาก็มีความวุ่นวายมาตลอดค่ะ เนื่องด้วยถูกแทรกแซงจากอำนาจภายนอกอย่างสยามและก็เวียดนาม ไม่รวมถึงการแย่งชิงราชสมบัติภายในและก็สงครามกลางเมืองอีกด้วย มีคำสาปอยู่คำสาปหนึ่งค่ะ ที่ถือว่าใช้เป็นหลักฐานได้ นั่นก็คืออยู่ในศิลาจารึกค่ะ ซึ่งเป็นคำสาปของพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง ซึ่งท่านได้สาปแช่งสำหรับผู้ที่ทำลายฐานของพระศิวะ ปราสาทตาเมือนธมค่ะ มีศิลาจารึกเมื่อพศหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง แห่งอาณาจักรพระนครค่ะ เนื้อหากล่าวถึงการแต่งตั้งข้าราชการ ข้าทาส และการให้สิ่งของช่วงท้ายของจารึกก็กล่าวถึงพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง ประทานเงินทองไว้ที่ฐานของพระศิวะ และคำสาปแช่งผู้ทำลายฐานว่าให้ตกนรกจนสิ้นกาลมหาโกฏค่ะ และอีกปราสาทหนึ่งค่ะ นั่นก็คือปราสาทตาเมือนธมค่ะ ถือว่าเป็นปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดในกลุ่มโบราณสถานตาเมือนค่ะ เป็นโบราณสถานในศาสนาฮินดู ลัทธิไสยวนิกายค่ะ ศิลปะขอมสมัยบาปวน อายุประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ประกอบด้วยปราสาทประธาน หันหน้าไปทางทิศใต้ ปราสาทบริวารสององค์ บรรณาลัยสองหลัง ระเบียงคดและก็สระน้ำด้านข้างค่ะ ซึ่งนักวิชาการบางท่านมองเพียงผิวเผินว่าการทำลายฐานดังกล่าว คือฐานขององค์พระศิวะในปราสาทตาเมือนธมเท่านั้น แต่หลายคนเชื่อว่าพระเจ้าสุริยวรมันได้สาปแช่งผู้ที่ทำลายราชวงศ์มหินทรปุระของพระองค์ลงด้วย เนื่องจากคติของกษัตริย์ขอมโบราณ ถือพระองค์ว่าเป็นอวตารของพระศิวะค่ะ ตัวอย่างจากปราสาทพระวิหารที่สันนิษฐานว่าเป็นศาสนสถานลัทธิไสยวนิกาย มีศิวลึงค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระศิวะ นอกจากนั้นคำสาปแช่งของผู้ที่ทำลายฐานของพระศิวะ จึงไม่ได้หมายถึงแค่ทำลายฐานองค์พระศิวะที่ปราสาทตาเมือนธมค่ะ แต่หมายถึงการทำลายฐานของพระศิวะอวตาร นั่นคือการโค่นล้มราชบัลลังก์ทำลายราชวงศ์มหินทรปุระไม่ให้เป็นที่อวตารของพระศิวะต่อไปนั่นเอง แม้หลายคนจะไม่เชื่อเรื่องของคำสาป เรื่องไสยศาสตร์ มนต์ดำ หรือว่าอภินิหารก็ตาม แต่ก็ต้องสังเกตได้ว่า นับตั้งแต่ที่ตราซอกปะแอม หรือพระเจ้าแตงหวานค่ะ ซึ่งเป็นแค่ทาสปลูกแตง แต่โค่นล้มราชวงศ์ สังหารพระเจ้าชัยวรมันที่เก้า ซึ่งเป็นศิวะอวตาร ชีวิตของชาวเขมร สภาพไม่ต่างจากตกนรกค่ะ จนถึงทุกวันนี้ราวกับเป็นคำสาป แต่หลายคนเชื่อว่าเขมรโดนคำสาปของพระเจ้าสุริยวรมันเข้าไปแล้ว โดยมีคนตั้งข้อสังเกตเอาไว้ดังนี้ค่ะ พวกเขาถูกทำลายย่อยยับ พวกเขาตกอยู่ภายใต้อานัตของผู้อื่น ตั้งแต่อดีตค่ะ และในปัจจุบันก็ตกอยู่ใต้บัญชาของทาสพวกเขาอีกที พวกเขาทำการเข่นฆ่าล้างผลาญกันเองค่ะ วนลูปไปตลอดกาล เพราะการแย่งอำนาจกัน อย่างเหตุการณ์สังหารหมู่ล้างเผ่าพันธุ์ การฆ่าที่ทุ่งสังหาร ซึ่งทำให้เขมรสี่ฝ่ายรบกันเอง พวกเขาจำต้องตกเป็นทาสของชนชาติอื่นตลอดไป ไม่มีวันได้เป็นอิสระ ไม่ว่าจะจากสยาม จากฝรั่งเศส จากจีนค่ะ พวกเขาจะต้องเผชิญต่อภัยอุปสรรค จวบจนความวุ่นวาย และธรรมชาติที่เลวร้ายเสมอ ไม่ว่าจะเป็นภัยน้ำท่วม ภัยแล้ง พายุ จะพบทุกปีเลยทีเดียว พวกเขาจะไม่มีวันเป็นอิสระค่ะ และหากต่อกรกับลูกหลานขอม พวกเขาจะไม่มีวันได้รับชัยชนะ ไม่ว่าจะสงครามที่ปราสาทเขาพระวิหาร หรือตาพรมค่ะ ปราสาทตาควาย และเนิน สามร้อยห้าสิบ ก็แสดงให้เห็นแล้วว่า แม้พวกเขาจะลอบกัด เล่นข้างหลังพวกเขาก็จะปราชัย เขาจะไม่มีวันเจริญ เขาจะล้าหลัง เขาจะไม่มีวันพัฒนา เขาจะไม่สามารถมีความคิดสร้างสรรค์ และเขาจะกล่าวโทษว่าเป็นพวกตระกูลของสยามได้กระทำให้เขาเป็นเช่นนั้น โดยที่ไม่ได้หันกลับมาดูว่าพวกเขาได้กระทำอะไรไว้